เฮ้ย ใส่เฮาดีเนาะ ปิดน้ำมันเครื่องก่อนนะ เครื่องได้ดับจะได้ว่าเครื่องห้าง
มุมนี่คือหกแท้นอ ทางนั้นก็ยังหกอยู่
ห่วย เสียงจมอีหยังอีกนะ โอ้ยเดี๋ยวให้ตัดหญ้าอีกละมั้งนั่นน่ะ
ก็สมเครื่องตัดหญ้ามาแล้วก็ไปซื้อน็อตมาแล้วก็มาตัดหญ้าให้เนาะแขกนี่เนาะ
นั่นเสียงจมแมบๆมาแล้ว ปิดน้ำมันเครื่องก่อนนะ จะได้ตัดดับแป๊บเดียว เครื่องห้าง <laughs>
แขกตัดหญ้าให้แน่เนี่ย คือหกเนี่ยมันมองงี้ไหม ตัดหญ้าให้แน่
เฮ้ยใส่ดีแล้วปิดน้ำมันเครื่องก่อน อ่าก็หกคักเนาะโอ้ยอย่านี่ป้าดโธ่ ลองเครื่องก่อนนะ เออเดี๋ยวตัดให้ดอกโอ้ยภาษาหยาเสื้อนึง เดี๋ยวลองเครื่องก่อนนะ ได้ได้บังได้เออนี่บ้า สบาย
นี่ละนี่ละอยู่นี่ละ
เออโอ้ย เอา
เอา
เป็นหยังอีกเนาะบัดนี้
เป็นยังอีกละบาทนี่นี่
โอ้ยเนาะ มันเป็นเปลี่ยนใหม่เลยนี่โอ้ย
เป็นอีหยังอีกบาดนี้
โอ้สงสัยมันห่างอีกแล้ววะ
เป็นอีหยังคือหัวแต่เปลี่ยนน็อตมาหนึ่ง
ห่วย
ตัดมาทันได้โดดหนึ่งดับอีกแล้ว
โอ้ยข่อยก็บ่ฮู้แล้วเนาะ
บ่แล้วอีกแล้วงานี่
ลองตัดมันอ่ะ
ฝนตกดินซุ่มมันขึ้นแล้ว
มือไม่ยังตัดมันบ่ติดแล้วนี่
เอา
นี่ โอ้ย
มันก็สีจังสันตัวเครื่องมันบ่ติดเนาะ ไปซ่อมไหมไปซ่อมไหมอุ้ยเจ้าไปซ่อมร้านใดมา ซ่อมเองว่าเขาท่าเลยเจ้านี่ไปเห็นร้านก็ซ่อมเลย
เออเออเออเดี๋ยวจะไปเอาซ่อมหรอก
โอ้ ยได้เสียหลายต่อแท้เนาะบาดนี้นี่ ซื้อน็อตมาแล้วก็บ่แล้ว
จักเป็นหยัง
บ่พ้นสร้างคือเก่าหั่นแหละ
หยังวะ อ๋อเมื่อกี้คือยังติดดีๆอยู่เนาะโอ้ย เศร้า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  เฮ้ยไปแล้วคุณนะ เฮ้ย บ่ท่านคอยดอกเจ้าน่ะ คอยปิดน้ำมันไว้เฮ้ย เศร้าพักผ่อนตัวบัดนี้เฮา เครื่องบ่ดีซ่อมเครื่องก่อนเว้ย เอาเงินมาแม่
เอา
จะได้เปลี่ยนค่าบูเลยนี่
เอาอีกแล้ว
โอ้ยกับเครื่องมันใส่บ่ได้ก็ต้องเปลี่ยนแล้วเนาะ
เออ เดี๋ยวรอกัน โอ้ย มีแต่แนวเสีย หาแต่แนวใจ
โอ้ย แต่แม่นเก่งนะกูนี่โอ้ได้สองต่อแล้วตัวนี้ว่าเฮ้ยเสร็จกูละเอ้ย